สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับแฟนๆพ่อใหญ่สีน้ำทั้งหลาย มื้อนี้ผมนายสีน้ำ จันทร์เพ็ญครับ มาพ้อพี่พ้อน้องเป็นพิเศษจักหน่อย ตามคำเรียกร้อง ตามคำเว้าคำคุยคำขอนั่นแหละครับ เรื่องที่เว้านำคุยมาเนี่ยก็ส่วนมากนะครับ ผมนะ ก็บอกพี่น้องตรงๆเลยเนาะ ว่าผมเอามารวบรวมไว้ในหนังสือเรื่องครับ ฮีตคองประเพณีต่างๆนี่นะ ตามสไตล์ของผมและพี่น้องทั้งหลายเพิ่นก็เรียกร้องว่าพ่อใหญ่ เรื่องฮีตเรื่องคองเรื่องประเพณีนี่อย่าถิ่มเด้อ แล้วก็ถามว่าหนังสือที่รวบรวมไว้เล่มใหม่เจ้านี่ชื่อหยังเกาะว่าซั่น ชื่อว่ามูลมังดั้งเดิมครับ ฉบับอวดอุบาทว์ อยู่ในหนังสือเล่มนี้ผมสิโฮมไว้หลายเรื่องครับ ผมว่าเกือบเป็นพันเรื่องพุ้นเด้อยู่ในนี้นะครับ ทั้งเบิด มีแต่บอกว่าสนใจกะพี่น้องซอยครับพิมพ์ผมไปนะครับ อยากได้ไปอ่านไปศึกษา ที่จริงก็เก็บไว้ มันสิดีครับ มีประโยชน์ ตัวผมเองผู้ผมเฮ็ดเนี่ย ผมก็ว่ามันมีประโยชน์หลายนะครับ แล้วก็ที่ผมเว้ามาทั้งหมดนี่ครับ ผมรวบรวมไว้ในหั้น เช่นฤกษ์ยาม การขึ้นเฮือนขึ้นซานที่พี่น้องถามนะครับ คำผูกคอต่อแขนนะครับ ผูกแขนให้เจ้านาย ผูกแขนให้ครับลูกหลาน ผูกแขนให้หมู่พวกบวกว่างครูบาอาจารย์นะ สิใช้คำใด ผูกแขนขึ้นเฮือนใหม่จังซี่นะครับ ผมสิรวบรวมไว้นะ หรือว่าคันเรื่องครับขนบธรรมเนียม ลางคนอยากเป็นหมอสูตร หมอขวัญ หมอประเพณีจังซี่ครับ สูตรขวัญ เสียเคราะห์จังซี่ครับ วิธีการมันครับ ผมสิบอกไว้เบิดอยู่ในหั้น การตั้งครูตั้งค่ายนะครับ เรียนนำพ่อกอนำครู เฒ่าพ่อทองศรี จันทร์เพ็ญ พ่อผมนี่แหละ สมัยที่ผมเป็นหนุ่มๆ เพิ่นก็อยากให้ผมนี่ครับศึกษาไว้ เรื่องเวทมนต์คาถาอาคม มนต์นี่มันสิมีอยู่ประมาณ มันสิบ่เป็น 500 มนต์พุ้นบ่ ที่ผมรวบรวมไว้ในหั้น เปิดเบิ่งเองเด้อ มักเรื่องหยัง แล้วก็โดยเฉพาะนะครับ ผมสิเน้นที่สุดเลยคือเรื่องขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม ประเพณีโบราณ หรือว่าบ้านเฮา อันที่เว้าภาษาครับเก่าๆ เพิ่นก็ว่าเปิง เปิง เปิงครับ ปู่สังไคสา ย่าสังไคสี แต่ก่อนก็มีแต่ว่าปู่สอนย่าสอน ลางคนก็บ่จักว่าปู่ไสย่าหยัง ที่จริงแล้วชื่อเพิ่นมีครับ ปู่สังไคสา ย่าสังไคสี เป็นต้นฉบับเลยครับ เรียกว่าเป็นมนุษย์คู่แรกของคนอีสานเฮานี่ล่ะ นับถือกันมานะครับ โดยเฉพาะเป็นหยังยังว่าปู่สังไคสา ย่าสังไคสี พ่อใหญ่สีน้ำ คือว่าปู่สังกะสา ย่าสังกะสี ความจริงมันบ่แม่น ปู่สังไคสา ย่าสังไคสีนะครับ ของถืกแท้เลย นี่อีพ่อผมเป็นคนบอก เพราะว่าปู่ย่าคู่นี้เกิดมาจากพระปฐม พระปฐมนี่เพิ่นบ่มีเวียกนะครับ สมัยนั้นมันบ่มีคนบ่มีมนุษย์นะครับ โลกมันก็อ้างว้าง มีแต่ดิน มีแต่น้ำ มีแต่ลม แต่ไฟธรรมดาเนี่ยครับ บ่มีคนเกิดมา บาดนี้ครับ ปู่ไหว่าแถนนี่ครับ นั่งอยู่บ่มีเวียกบ่มีงาน ก็เลยถูขี้ไคเจ้าของ ถูขี้ไคทางด้าน ไอ้ว่ายิงซ้ายซ้ายขวาเนาะ ทางด้านนะครับ ขวาก่อน เพิ่นถูขี้ไคออกมา แล้วก็มานั่งปั้น ปั้นเป็นฮูปนะครับ เป็นฮูปคนฮูปหยังนี่ล่ะ แล้วพอปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็เสกมนต์ใส่ปลุกให้มีชีวิตชีวา จับเอาไปวางไว้เกาะหนึ่งนะครับ มันมีน้ำนั่นตะกี้ มีเกาะน้อยๆ มันบ่มีครับ ดินบ่มีหยังเด้ มีแต่ขี้ตะปวกตะกี้ว่า เว้าให้ฟังคร่าวๆ มัน บัดนี้เพิ่นก็เห็นว่า บ้า ถูข้างซ้ายแล้วครับ ซ้าย ยิงซ้าย ซ้ายขวานะครับ ข้างขวานี่ครับ ถูไปแล้ว บัดนี้ยิงซ้าย เลยถูข้างที่ซ้ายบัดนี้ เอามาปั้นอีกฮูปหนึ่ง ก็เอาไปวางไว้อีกเกาะหนึ่ง บาดนี้ครับ มันอยู่คนละเกาะแต่กี้น่ะนะ มันบ่ได้อยู่นำกันเด้ ลอยอยู่ในน้ำเอิ้งว้างไป ว้างเว้งไป ว่าไปปาก ปู่ก็ให้ว่าอยู่เกาะหนึ่ง ย่าก็อยู่เกาะหนึ่ง ดนเข้าดนเข้านะครับผม ลมมันก็พัดไปเกาะสองเกาะเลยไปติดกัน นี่เรื่องของเรื่องมันน่ะ ติดกันกับปู่กับย่าคู่นี้ก็เลยถือว่าเนี่ยครับ รู้จักกัน แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เสพบ่ได้สมกันเด้ สมัยตะกี้นะครับ บ่มีตัณหาราคะ เพิ่นบ่ได้กินข้าวนะครับ นี่แหละสาเหตุที่ว่าปู่สังไคสา ย่าสังไคสีนะครับ ที่จริงมันเป็นจั่งซั้น แต่ว่าคนมาสมัยหลังเนี่ยเพี้ยนเพี้ยนไป เพี้ยนมาก็บ่ไกลดอกครับ ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี ส่วนมากนะครับ ก็ได้ทั้งสองอันนั่นแหละครับผม แต่คำสอนคำหยังต่างๆ ในส่วนมากมันก็มีเค้ามาจากพุ้นล่ะนะครับ แต่กี้มันก็บ่มีเฮามีข่อย มีแต่เพิ่นนะครับ บาดนี้ครับ คำสอนในต่างๆ เนี่ยครับ ที่ผมเบิ่งเนาะ มันก็มีกาพย์นะครับ กาพย์ปู่ย่า ผญาสอน กลอนภาษิตที่แยกออกมา กาพย์นี่ก็อย่างหนึ่ง ผญานี่ก็อย่างหนึ่ง กลอนก็อย่างหนึ่งนะครับ ผมมาเขียนใหม่ในนี่ ผมก็เลยบ่ได้ว่าผญา บ่ได้ว่ากาพย์ ผมเลยว่า กาพย์ปู่ย่า ผญาสอน กลอนภาษิต เอาให้มันแล้วเลย เป็นสำเนียงของผมเองนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ที่เขียนนี่ครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องเสียวสวาทนะครับ หรือว่าสิเป็นคันธากสอนแถนจั่งซี้ สำนวนผมนะ คือเป็นสำนวนแบบมันสิห้วนๆ จักหน่อยสำหรับผม ผมบ่ได้เขียนเพื่อเทศน์ บ่ได้เขียนเพื่อเอามาลำนะครับ เขียนเพื่อเอามาอ่านนะครับ เรื่องของเรื่องมัน จุดประสงค์มัน นี่คร่าวๆ เด้อ คร่าวๆ ให้ฟัง เพราะว่ามันก็ที่ไปที่มามันเป็นจั่งซั้นล่ะ บาดนี้ผมก็รวบรวมไว้ แต่กี้เพิ่นก็อยู่กระจัดกระจายเนาะ สมัยแต่ก่อน เมื่อประมาณ 40 กว่าปีแล้วมั้ง ที่ผมเริ่มลงมือครับ สนใจในเรื่องนี้ ที่สนใจก็บ่แม่นหยัง บ่แม่นอันเรียกว่ามักว่าหยังเด้ครับ มันจำเป็น จำเป็นแบบชนิดว่าบ่ได้ตั้งใจเลย แต่ของก็บ่ได้มักเรื่องผญาภาษิตกลอนนี่ยังผมบ่ได้สนใจเลย แต่เฒ่าสมัยเฒ่าพ่อน่ะนะ แต่ว่ามันมาเกิดกับเจ้าของนั่นนะครับ หลังจากเฒ่าพ่อเพิ่นเสียไปแล้ว เพิ่นก็บอกว่าสักมื้อหนึ่งมันสิมีประโยชน์เด้อ ว่าซั่น ก็เลยเก็บหอมของเพิ่นไว้ กำลังสิครับ ศึกษาหั้นศึกษานี่ ไฟเพิ่นมาไหม้บ้านนะครับ คือผมบอกให้ฟังนั่นล่ะ ไฟไหม้เฮือนอยู่หัวสะพานวัดใต้นะครับ หอดูดาวสาวสะกิดแม่น่ะ ซึ่งสมัยนั้น อาจารย์ ว่าแม่นลูกพี่ใหญ่คืออาจารย์ประจวบ จำปาทอง เพิ่นมาสร้างให้อยู่หัวสะพานวัดใต้ เพิ่นก็ตั้งชื่อให้ว่า อาสีน้ำ เรียกหอดูดาวสาวสะกิดแม่ก็แล้วกันนะ ว่าซั่น ก็เลยได้นำลาวมันนั่นน่ะ บาดนี้ก็เฮือนหลังนั้นล่ะ มันไฟไหม้ ก็ขอว่าขอบใจดีนี่ล่ะ งานกาชาดสมัยนั้นน่ะ นี่เล่าให้ฟังเด้อ อย่าฟ้าวครับ เบื่อ ต้นตอมันน่ะ สาเหตุมันน่ะ ก็จึงมาเกิดเป็นหนังสือเหล่านี้ล่ะ ผมเฮ็ดมาแล้วทั้งหมด 13 เล่ม หนังสือนี่ครับ 13 เล่ม บัดนี้ผมเอามารวมใส่เล่มเดียว แต่กี้มันอยู่กระจัดกระจาย ขึ้นเฮือนก็อยู่ครับเล่มหนึ่งนะครับ ผูกแขนก็อยู่เล่มหนึ่ง อวยพรก็อยู่เล่มหนึ่ง ผญานะครับ คำสอนจังซี่ก็อยู่หม่องหนึ่ง เปิงจังซี่ก็อยู่เล่มหนึ่งจังซี่นะ ผมเลยว่า โอ้ย มันพี่น้องป้องปายลางคนก็ว่าอันนั้นอยู่เล่มใด อันนี้อยู่เล่มใด ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ พี่น้องถามไปหลาย ผมก็เลยมารวบรวมไว้ในเล่มเดียวนี่ล่ะ นี่ เนี่ย ปู่สังไคสา ย่าสังไคสีก็อยู่ในนี่ครับผม เรื่องกาพย์ต่างๆ เนี่ย แล้วก็เบิ่งหน้าเพิ่นสิมีรูปหมอชีวกโกมารภัจจ์นี่ล่ะ แล้วก็เวทมนต์คาถาอยู่ทั้งหัวเพิ่นเรียบร้อยเบิดอยู่ในนี่ เบิ่งเล่มนี่ล่ะ นี่ลักษณะของเล่มนะ เล่มหนังสือนี่ มูลมังดั้งเดิมฉบับกวดอุบาทว์ บาดนี้ มาเข้าสู่นะครับ เรื่องราว บาดที่นี่สิเว้าเนี่ย อันนั้นครับ เกริ่นให้ฟังซะก่อน เกริ่นๆที่ไปที่มาซะก่อน มันเป็นจั่งใด บัดนี้ครับ ส่วนมากเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีฮีตคองคนอีสานเฮาเนี่ย ส่วนมากนะครับ ก็สิเป็นความเชื่อตั้งแต่เก่าแต่เก่ามา เรื่องเปิง เรื่องประเพณีฮีตคองจั่งซี้ ฮีต 12 คอง 14 ฮีตยี่คองเกียง ฮีตไพร่คองเขย ฮีตผัวคองเมีย ฮีตพระคองสงฆ์จั่งซี้ บัดนี้เพิ่นก็แยกไว้นะครับ แต่มันกระจัดกระจายอยู่ทั่วๆ นำวัดนำวา อยู่นำหมอลำแหน่ อยู่นำลำกลอนแหน่ ลำเพลินแหน่ ลำเรื่อง นำหมอประเพณีนะครับ แล้วเทื่อก็ตายไปแล้วก็เอาไปนำ ลูกเต้าก็เอาไปสุมไปพร้อม มันก็หายไปนำ ใบลานมันก็เก่าไปแล้ว เดี๋ยวนี้ของผมที่เก็บไว้นะครับ ของเฒ่าพ่อทองศรีนี่จับก็บ่ได้ครับ มันกรอบ จับบ่ได้เลย มันกรอบใบลานก็ได้ แล้วดีเลยครับ ยุคนี้มันมีอันนี้แหละครับ มีคอมพิวเตอร์ มีหยัง โอ้ แสดงว่าคนรุ่นหลังเนี่ยนะ ศึกษาไว้ ได้แนวศึกษาดีๆ นะครับ แล้วลางคนก็บ่อยากอ่านหนังสือเด้ ขี้คร้านเด้เดี๋ยวนี้นะครับ ก็อาศัยตัวนี้แหละครับ คอมเคิมหมู่นี่แหละ ซอยความรู้ต่างๆ นะครับ ลางเทื่อผมก็ได้นำครูบาอาจารย์ ลางเทื่อก็ได้นำ ให้ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าหมู่นั่นนะ ผมสิเน้นเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีฮีตคอง ส่วนมากก็เรื่องฮีตผัวคองเมีย ฮีตไพร่คองเขยจั่งซี้แหละครับ อันผัวเมียอยู่นำกันนี่ครับ สิให้ดีแท้ๆ เนี่ยเพิ่นก็สอนไว้ ผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่า อย่าได้เถียงด่าป้อย คำสมจมบ่เซา ให้ค่อยปากค่อยเว้า เซาคำทำเพียรจั่งซี้แหละครับ เพิ่นก็มีไว้ ผัวที่ดีนั่นเอาเขาแล้วก็นับถือว่าเขาเป็นเมีย อย่ากระทำทางเสียลวงใจผัวเมียเจ้า อย่าหาคำเว้าดูแคลนดูหมิ่น มอบความเป็นเมียเจ้าให้เขาได้ครอบครอง หาของแต่งตัวให้จำครับ เมียสิชอบ ประกอบเครื่องเอเขาได้แต่งตัวนี่ เห็นได้ นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่มันกำลังสูญ กำลังหายไป ผมก็ไปเลือกเบิ่งบัดนี้ผมแยกได้ว่า จั่งเรื่องผญา สอนลูกสอนหลานนั่นสิ สอนให้เป็นคนนะครับ เพิ่นว่าเกิดเป็นคนมาแล้ว รักษาคนให้มันอยู่ อย่าเป็นคนแต่ร่างใจนั่น อย่าเป็นผีนะครับ นั่นจั่งซี้ มันก็มีคำแปลอยู่ในตัวมันนี่ครับ ผมสิรวบรวมไว้ จั่งอันสำคัญที่สุด โบราณเฮาน่ะ เรื่องฤกษ์ เรื่องยามนี่สำคัญ เวลาสิออกรถ เดี๋ยวนี้สังเกตได้ สิออกรถก็ต้องเบิ่งว่าวันหยัง เดือนหยัง ปีหยัง มันออกสีหยัง เกิดวันหยังจั่งซี้นะ ออกมื้อใดเหมาะสม เวลาเท่าใดจั่งซี้ล่ะครับ แล้วก็สมมุติว่าคนเฮาเกิดวันจันทร์จั่งซี้ ลางคนก็ว่าเฮาสิออกรถสีหยังนอ ว่าซั่น ธรรมดาวันจันทร์นี่มันออกก็ได้สีงาช้าง สีขาวนวล เขียวควันบุหรี่นะครับ แต่ว่าถ้าหากจำวันเกิดวันหยังบ่ได้ถนัด เพิ่นก็ให้เอาสีปอนทอง นี่ ยามซื้อรถ สีปอนทองนี่มันได้ถืกกับวันเลย วันหยังก็ได้ ได้เบิดนะครับ วันที่ดีที่สุด โบราณเพิ่นว่าให้เอาวันศุกร์นะครับ วันพฤหัสครู วันพุธเป็นกลางนะครับ เวลาก็เบิ่งนะ เฮาเกิดวันหยังจั่งซี้นะครับ มันสิมีนะ ให้ละเอียดเด้ ผมก็เขียนไว้นะหั่นละ ในมูลมังดั้งเดิมเลยครับ ฉบับกวดอุบาทว์ ผมถือโอกาสอำนวยอวยชัยให้พี่น้องครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทั้งหลาย อายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรือง หาบ่พอได้ก็ให้ได้ หาบ่พอรวยก็ให้รวย พอเจ็บก็อย่าให้เจ็บ พอจนก็อย่าให้เจ็บ อย่าให้จนเด้อ คิดดีทำดีนะครับ ก็มีสุข คิดบ่ดีทำบ่ดีก็มีทุกข์ อยู่ดีมีแฮง สำบายดี สวัสดีครับ